สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ครับเราก็มีรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ ซีรีส์สามครับ ตัวล่าสุดปี สองพันยี่สิบ เลยครับ สามสองศูนย์ ดี ครับ คันนี้ครับเข้ามาติดระบบ เรียกว่าเป็นระบบที่รถรุ่นนี้เนี่ยนะครับ ขาดอยู่แล้วติดเข้าไปแล้ว work มากๆครับ เดี๋ยวเข้าไปชมกันครับว่าคันนี้ติดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวนี้ครับทุกท่านครับ ผมก็อยู่ในรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซีรีส์สาม ตัวใหม่ล่าสุดครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะครับภายในเนี่ยสวยงามกว่าเดิมเยอะทีเดียวครับ มี Ambient Light ด้วยนะครับ แล้วทุกท่านดูจอครับ จอตัวนี้เนี่ยนะครับที่มันมาเนี่ยนะครับ หลายท่านก็มีความต้องการครับ อยากจะให้มันมีระบบมัลติมีเดียเพิ่มขึ้นครับ ไม่ว่าจะดู YouTube หรือมีระบบแผนที่ Google Map ครับ ซึ่งลองนึกดูนะครับ ดีกว่าตั้งไว้แบบนี้นะครับ แล้วคันนี้ครับก็ได้ติดระบบ Interface เอ วี ครับ บวกกับระบบ Mirror Link นะครับ เพราะว่าตอนนี้จอรุ่นใหม่มาขนาดนี้แล้วนะครับ ก็สามารถจะใส่ระบบ Mirror Link ที่สะท้อนจากมือถือได้แล้วครับ เรามาดูกันครับ ด้วยการกดปุ่มนี้แช่ไว้นะครับ จอจะเข้ามาเลยครับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้ระบบ YouTube อยู่นะครับ ดู YouTube อยู่นะครับ ซึ่งนี่ครับ มือถือฮะ สะท้อนตามนี้นะครับ กด play ได้เลยครับ เราก็เอามือถือเราแช่เอ่อชาร์จไว้ครับ แล้วเราก็ดูจากหน้าจอได้เลย เห็นไหมครับ เพิ่มลดเสียงได้เลยครับ นี่ครับคือ YouTube ครับ
I don't understand.
เลือกตอนอื่นก็ได้ครับ
ไม่เข้าใจอ่ะ แล้วเขาแบบหัวเราะแบบไม่หยุดเลยอ่ะ
หรือว่าเราจะดูอันนึงครับที่เป็นไฮไลท์ครับที่ทุกคนถามถึงครับก็คือ Google Map ครับ เราเข้ามาที่ Google Map ได้เลยครับ สั่งงานด้วยเสียงครับ เมกะบางนา เห็นไหมครับ เมกะบางนามาเลยครับ แล้วเรานำทาง ก็เรียกว่าเราไม่ต้องมานั่งใช้มือถือครับ มือถือก็ mirror เข้าไปนะครับ แล้วเราก็วางชาร์จแบตเอาไว้นะครับ เราก็ดูจากจอนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งภาพก็จะสะท้อนกระจกแบบนี้ครับนะครับ ก็เรียกว่าไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Google Map นะครับ หรือแม้กระทั่งอันนี้ครับ Netflix ครับ ใครที่มีเป็นสมาชิกของ Netflix อยู่ครับ ก็สามารถดู Netflix ได้เลยครับ นี่ครับ Netflix ครับ ซึ่งขณะเราดูอยู่นะครับ ดูครับ Google Map ก็ทำงานอยู่เหมือนเดิม หรือเราจะปิด Google Map ไปก็ได้ครับ แล้วก็ดู Netflix ต่อครับ
อีกสี่ร้อยเมตรกลับรถที่ซอยศรีด่านห้า
การนำทางก็ยังนำทางอยู่ครับ แล้วนี่ครับก็คือระบบเพิ่มความบันเทิงครับในรถซีรีส์สามตัวใหม่ล่าสุดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Google Map Netflix หรือลูกเล่นอื่นๆที่สำคัญครับ ก็จะทำให้จอของท่านเนี่ยนะครับ มีระบบนี้เข้าไปครับ ด้วยระบบ Interface เอ วี บวก Mirror Link ของเรานะครับ ต้องบอกว่าใครที่ใช้ซีรีส์สามรุ่นนี้อยู่แล้วอยากจะมีระบบแบบนี้ครับ ก็ขอเชิญได้นะครับ สอบถามมาได้ที่ Mirage Audio ครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้ครับ ก็หวังว่าจะมีข้อเป็นข้อมูลที่ดีให้กับทุกท่านนะครับ โอเคครับ ผมก็ขอลาไปก่อนครับกับคลิปนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ